หุ้น เซเว่น Up สายซิ่ง part สอง โอ้โหกำลังขึ้นสวยเลยนะสวยเลยนะดูภาพใหญ่ก่อนไหมจำกันได้หรือเปล่า เซเว่น Up เป็นแบบไหนนะนี่ครับ ปรับฐานดุเลยนะปรับฐานดุเลยนะครับ ปรับฐานไปที่ยี่สิบสตังค์นะ ยี่สิบสตังค์นะ นี่ครับ สร้างราคาน่ารักไว้โหดร้ายมาก ที่ราคา แปดบาทสิบ แป๊บหนึ่งนะครับ เส้นดื้อครับ ลากลงมาก่อน ปรับสีก่อนจะได้เห็นชัดนะ และมีอีก ราคาน่ารักหนึ่งก็คือประมาณห้าบาทสี่สิบเจ็ดกับห้าบาทห้าสิบหกนะ งั้นเราใช้ห้าบาท ห้าสิบหกเนาะ กับห้าบาทสี่สิบเจ็ดใกล้สุดครับแปดบาทมันไกลตัวไปนะไกลตัวไป ก็แถวนี้แล้วกันนะครับ เราก็ตีมาตรงแถวแถวยี่สิบตังค์ยี่สิบตังค์ก็อยู่ประมาณโซนนี้นะครับ โซนนี้เนาะ คุณต้องรู้นะว่าหุ้นมันขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะครับอืม แต่ถามว่ามันยังไกลไปไม่ไกลใช่ไหมยังไปไม่ไกลครับนะ จัดทรงเส้นก่อนนะครับ อ่า นิดนึง แล้วก็จัดตรงนี้นะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ เราไม่สามารถเข้าไปตรงยี่สิบตังค์ได้หรอกคุณไม่ต้องกลัวตรงนั้นนะอืมนะครับ ยี่สิบตังค์มันเป็นจุดสะสมที่ควรสะสมแต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเออ มันจะไปอยู่ยี่สิบตังค์แล้วมันจะไม่ลงไปต่อหรอใช่ไหมนะครับแต่ตอนเนี้ย เราให้เรารู้ก่อนว่า เซเว่น Up เนี่ยมันขึ้นตั้งแต่ช่วงนี้ละ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า เซเว่น Up ขึ้นตั้งแต่สามสิบตังค์นะ เส้นสองร้อยวันบอกว่า เซเว่น Up เนี่ยขึ้นในโซนสี่สิบตังค์เห็นไหม ยี่สิบตังค์ขึ้นย่อหลุดขึ้นใหม่พอย่อไม่หลุดเนี่ยจังหวะย่อไม่หลุดจะวิ่งอืมนะครับ เราก็เลยรู้ว่าเออฐานมันอยู่ สี่สิบตังค์นะสี่สิบตังค์นะครับตอนนี้มันราคาปัจจุบันมันบาทสิบหกสตางค์แล้วใช่ไหม คุณต้องอ่านแนวรับก่อนนะครับแนวรับแรกเนี่ยที่ไม่ควรจะหลุดลงมาคือบาทห้าตังค์ และกรอบแนวรับก็คือแปดสิบสามตังค์ก็คือกรอบ ไซด์เวย์ก่อนที่เขาจะเบรกบาทห้าตังค์ได้เนี่ยคือตรงนี้ตรงนี้นะอืมนะครับ แล้วคุณก็ อ่านแนวรับใกล้สุดด้วย แนวรับใกล้สุดผมก็จะให้เป็นโลของแท่งเขาคือบาทเจ็ดตังค์บาทเจ็ดตังค์นะบาทเจ็ดตังค์ นะครับแล้วก็อ่านแนวรับกลางๆให้หน่อยก่อนที่มันจะเป็นข้อเตือนก่อนที่มันจะหลุดแปดสิบสามสตางค์ก็คือเก้าสิบหกสตางค์เออ เตือนมันก่อนนะแต่ถามว่าจะเบรกไปไหนที่มันแบบขึ้นต่อได้ไหมนี่ไง ทายของแท่งเลยครับเบรกแน่ๆนะเบรกแน่ๆนะครับ อ่าประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นก่อนที่จะไปบาทยี่สิบได้ไหม ด่านนี้ครับ ด่านนี้เลย ด่านนี้เลยครับ เนี่ย ด่านนี้ ด่านนี้นะ ถ้าผ่านไปได้นะ ดาวโจนส์ลบห้าสิบสี่จุด นิดหน่อยอ่า ก็จะเจอกันประมาณบาทห้าสิบห้าสตางค์เซเว่นอัพนะ นะครับ และ สองบาทก่อนอ่าสองบาทก่อนนะสองบาทก่อนแถวนี้ไม่น่าผ่านง่าย ไม่น่าผ่านง่ายนะครับ โซนนี้เลย ก่อนที่จะถึง gap ของ เซเว่น Up ก่อนที่จะถึง gap ของ เซเว่น Up นะ เอาสมาชิกขอเก้ากรุ๊ปไลน์นะครับวันนี้เจ็ดโมงแล้วนะเจ็ดโมงแล้วนะโอ้ตื่นกันเร็ว น่าจะตื่นทำงานกันมากกว่านะวันนี้เป็นวัน ปกตินะจ๊ะ ไม่ใช่วันหยุดอืม เนี่ยดูแถวๆสองบาทก่อนนะครับเพราะโซนนี้มันหนักหนาสาหัสอยู่นะตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่นะคุณนะ ตึมอ่ะเนี่ย นะ แล้วค่อยมาอัปเดต part สามกันก็ได้นะครับมองดูแล้วนะ อย่าเพิ่งมองเซเว่นอัพไปไกลมากนะครับอืม เพราะหุ้นมันซิ่งด้วยแหละเรื่องของเรื่องคือ เขาลุมกันนัวเนียเลยนะลุมกันนัวเนียเลยนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงนะถ้าหลุดบาท ถ้าหลุดบาทหนึ่งอ่ะก็เริ่มก็เริ่มไม่ค่อยดีนะ นะครับถ้าเขาทรงตัวอยู่แถวบาทหนึ่งกับบาทเจ็ดตังค์ได้ก็โอเคครับถ้าหลุดบาทหนึ่งก็เสียวๆแล้วนะอืมนะตอนทุบมันทุบแรงนะครับทุบมันทุบแรงสรุปแผน เซเว่น Up ครับ แนวรับบาทเจ็ดตังค์กับบาทห้าตังค์นะแล้วบาทเก้าหกตังค์ สรุปแผน เซเว่น Up ครับ แนวรับบาท ห้า ตังค์กับบาท เจ็ด ตังค์และ เก้าสิบหก ตังค์ไม่ควรหลุด ไม่ควรลงมารอหลุด แปดสิบสาม ตังค์เพราะมันจะลงแรงนะครับ หลุด เก้าสิบหก ตังค์เนี่ยคุณต้องหนีแล้ว หรือว่าเห็นใต้บาทหนึ่งเนี่ยคุณต้องหนีแล้ว ถ้าเกิดคุณทุนสูงนะ แต่ถ้าเบรกบาท ยี่สิบ ไปได้เนี่ย โอกาสเจอกันบาท สี่ กับบาท ห้า มีครับ บาท สี่ บาท ห้า นะในโซนของก่อนที่มันจะพุ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ นี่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 ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เนี่ย ถึง สอง บาทเนี่ย ผมว่าตรงนี้ยากแล้ว ตรงนี้ยากนะครับ คนตรงนี้ยากแล้ว คนตรงนี้เขารอลงละ รอลงนะครับ ผ่าน สอง บาทให้ได้ก่อน เดี๋ยวเราจะมา part สามกันนะ นะครับ อืม ประมาณนี้ เซเว่น Up ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ